เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
สนามกอล์ฟรำไพพรรณี สนามกอล์ฟรำไพพรรณี ถูกสร้างขึ้นโดยหม่อมเจ้าประดิษฐาจักรพันธ์ เพื่อให้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงกอล์ฟ ณ วังสวนบ้านแก้ว ซึ่งมีจำนวนสามหลุม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ได้พระราชทานที่ดินบริเวณวังสวนบ้านแก้ว เพื่อจัดตั้งวิทยาลัยครูจันทบุรี แก่กระทรวงศึกษาธิการ จนในที่สุดได้กลายมาเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ร่วมกับพ่อค้าคหบดี และชมรมกอล์ฟชาวจันทบุรี ได้มีการจัดตั้งสนามกอล์ฟภายในมหาวิทยาลัย เพื่อเทิดพระเกียรติแก่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี และเพื่อรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาของพระองค์ โดยใช้ชื่อว่า รำไพพรรณีกอล์ฟคลับ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ทรงโปรดกีฬากอล์ฟมาก และพระองค์ยังถือเป็นสตรีกลุ่มแรกๆของประเทศ ที่ทรงนำกีฬาประเภทนี้เข้ามาเผยแพร่ในวงสังคมชั้นสูงและประเทศไทย พระองค์จะทรงเล่นกอล์ฟทุกวันเมื่อทรงว่างราชกิจ นอกจากนี้พระองค์ยังสนพระราชหฤทัยศึกษาวิธีการเล่นจากหนังสือพิมพ์รายวัน นอกจากนี้พระองค์ยังมีเทคนิคในการตีที่เหนือชั้นกว่าใครอีกด้วย แต่เดิมนั้นบริเวณพื้นที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เรียกว่าสวนบ้านแก้ว ซึ่งเคยเป็นสถานที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จมาใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชนณจังหวัดจันทบุรี สาเหตุที่พระองค์ทรงเลือกสถานที่แห่งนี้ ในการสร้างวังสวนบ้านแก้วนั้น เนื่องจากอยู่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมากนัก มีธรรมชาติที่งดงาม อากาศเงียบสงบ พระองค์จึงทรงกู้เงินจากธนาคารไปจัดซื้อที่ดิน ซึ่งที่ดินแห่งนี้อยู่บริเวณสองฝั่งคลองสวนบ้านแก้ว มีพื้นที่ หกร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ และต่อมาได้พระราชทานชื่อว่า สวนบ้านแก้ว สนามกอล์ฟรำไพพรรณี เป็นสนามกอล์ฟที่มีจำนวน เก้า หลุม จำนวนพาร์ สามสิบหก ประกอบด้วย หลุมพาร์ห้า สองหลุม พาร์สี่ ห้าหลุม และพาร์สาม สองหลุม สนามของที่นี่มีลักษณะเด่นคือเป็นเนินเขา ตามลักษณะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของบริเวณนี้ นอกจากนี้สภาพแวดล้อมและบรรยากาศรอบๆยังสวยงาม เหมาะแก่การมาตีกอล์ฟ และยังสามารถเข้าไปชมวังสวนบ้านแก้วได้อีกด้วย ที่อยู่ของสนามกอล์ฟรำไพพรรณี ตั้งอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ถนนรักศักดิ์ชมูล หมู่ ห้า ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี เลขไปรษณีย์ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สาม ห้า สี่ เก้า สาม
แดนนี้มี
พี่ครับ พี่ครับ ผมไม่รู้อะไรเลยอะ แต่อยากตีกอล์ฟอะ ทำยังไงอะครับ
โฮโฮ อยากรู้อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ตามมาเลย อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วอะนะ สนามกอล์ฟรำไพพรรณีของเราน่ะ มีทั้งหมด เก้า หลุม ซึ่งแต่ละหลุมเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปตามภูมิประเทศ มาขั้นแรกเดี๋ยวพี่จะสอนเองดูป้ายหลุมเอง หลุมที่หนึ่ง พาร์สี่ พาร์เนี่ยก็คือระดับความยากของแต่ละหลุม ยิ่งพาร์สูง การตีลูกกอล์ฟตั้งแต่ที่ตั้งจนถึงหลุมกอล์ฟก็มีความยากมากขึ้น เช่น หลุมนี้ระบุไว้ว่าพาร์สี่ ซึ่งหมายถึงควรจะใช้การตีลูกกอล์ฟเพียงสี่ครั้งเท่านั้น จากที่ตั้งจนถึงลงหลุม พาร์ยังใช้เรียกเมื่อผู้เล่นตีลูกกอล์ฟลงหลุมแล้วมีสโตรกเท่ากับค่ามาตรฐานเพียงพอดี นอกจากนี้ในกรณีที่การแข่งขันหนึ่งรอบหรือ สิบเก้า หลุม จะมีสโตรกทั้งหมดเท่ากับ เจ็ดสิบสอง แต้ม ถ้าผู้เล่นมีสโตรกต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง แต้ม จะเรียก under par แต่ถ้าผู้เล่นมีสโตรกรวมกันเท่ากับ เจ็ดสิบสอง แต้ม ก็จะเรียกว่า square par และถ้าผู้เล่นที่มีสโตรกมากกว่า เจ็ดสิบสอง แต้มแล้วก็ ก็จะเรียกว่า over par นั่นเอง ดังนั้นในหลุมหนึ่งหลุม ผู้ที่ตีเข้าหลุมโดยการตีจากจุดเริ่มต้นเพียงครั้งเดียว ก็จะเรียกว่า hole in one Double Albatross ใช้เรียกกับผู้เล่นที่ตีลูกกอล์ฟลงหลุมแล้วมีสโตรกต่ำกว่าค่ามาตรฐาน สี่ แต้ม เช่น ค่าพาร์คือ หก แต่เราตีแค่ สอง ครั้งก็เข้าหลุมแล้วก็คือ สอง สโตรก ดังนั้นผู้เล่นคนนั้นก็จะได้ถูกเรียกว่า Double Albatross Albatross ใช้เรียกผู้เล่นที่ตีกอล์ฟลงหลุมแล้วมีสโตรกที่ต่ำกว่าค่ามาตรฐาน สาม แต้ม ก็คือต่ำลงมาจากข้อบนนั่นเอง Eagle ใช้เรียกเมื่อผู้เล่นตีลูกกอล์ฟลงหลุมแล้วมีสโตรกต่ำกว่าค่ามาตรฐาน สอง แต้ม เบอร์ดี้ใช้เรียกเมื่อผู้เล่นตีลูกกอล์ฟลงหลุมแล้วมีค่าสโตรกต่ำกว่าค่าพาร์มาตรฐาน หนึ่ง แต้ม โบกี้ใช้เรียกเมื่อผู้เล่นตีลูกกอล์ฟลงหลุมแล้วมีสโตรกสูงกว่าค่าพาร์มาตรฐาน หนึ่ง แต้ม ดับเบิลโบกี้ก็คือใช้เรียกเมื่อผู้เล่นตีกอล์ฟลงหลุมแล้วมีค่าสโตรกสูงกว่าค่าพาร์มาตรฐานอีก สอง แต้ม ส่วนทริปเปิลโบกี้ใช้เรียกเมื่อผู้เล่นตีกอล์ฟลงหลุมแล้วมีค่าที่โคตรสูงก็คือค่าพาร์มากกว่า สาม แต้มนั่นเอง มามามา กลับมาที่หลุมกอล์ฟของเราดีกว่า หลุมที่หนึ่ง พาร์สี่ ระยะการตี สี่ร้อยหนึ่ง หลา หลุมที่สอง พาร์สี่ ระยะการตี สองร้อยเก้าสิบสาม หลา หลุมที่สาม พาร์สาม ระยะการตี หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หลา หลุมที่สี่ พาร์สี่ ระยะการตี สามร้อยยี่สิบหก หลา หลุมที่ห้า พาร์สาม ระยะการตี หนึ่งร้อยสามสิบแปด หลา หลุมที่หก พาร์สี่ ระยะการตี สองร้อยเจ็ดสิบแปด หลา หลุมที่เจ็ด พาร์ห้า ระยะการตี ห้าร้อย หลา หลุมที่แปด พาร์สี่ ระยะการตี สามร้อยหกสิบสาม หลา และหลุมที่เก้า พาร์สี่ ระยะการตี สามร้อยแปดสิบเก้า หลา ส่วนวันทำการนั้น เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา รอบจำหน่ายตั๋วรอบสุดท้ายของวันไม่เกิน สิบหกนาฬิกา ส่วนอัตราค่าบริการสำหรับบุคคลทั่วไป ในวันหยุดธรรมดาท่านละ สามร้อย บาทต่อวัน หลัง สิบสามนาฬิกาจะเหลือท่านละ สองร้อยยี่สิบ บาท วันหยุดราชการท่านละ สามร้อยหกสิบ บาทต่อวัน หลังเวลา สิบสามนาฬิกาจะเหลือท่านละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนค่าบริการของผู้ที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ วันธรรมดาท่านละ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อวัน หลังเวลา สิบสามนาฬิกาจะเหลือท่านละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวัน วันหยุดราชการท่านละ สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อวัน หลังเวลา สิบสามนาฬิกาจะเหลือท่านละ สองร้อย บาทต่อวัน สำหรับเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จะเสียค่าบริการเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อวัน สำหรับผู้ที่มาใช้บริการในวันพุธจะเหลือเพียงท่านละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อวันเท่านั้น และผู้ใดที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกรายปีของสนามกอล์ฟรำไพพรรณี ค่าสมาชิกสนามกอล์ฟเยาวชน หกร้อย บาท ค่าสมาชิกสนามกอล์ฟข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าสมาชิกสนามกอล์ฟบุคคลทั่วไป หนึ่งพันสองร้อย บาท อัตราค่าบริการพนักงานแบกถุงกอล์ฟหรือแคดดี้ ท่านละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อเก้าหลุม
แดนนี้มีต้นกัญชาปกคลุมแน่นหนา ใบกัญชาป่านี้สะพรัง เวียงวังทอง ก็รองกระท่อมพังพังดีกว่าเวียงราชวัง ไม่หวังจะแรมไกล ฟังเสียงไฟไหม้บ้องกัญชาช่างชวนสุขาเป็นเพลงพากล่อมควันเราให้ ฟังเพลินดิ่ง ดังปีพระอภัย มือป้องจับบ้องคู่ใจจะเป็นหรือตายไม่ห่วงกังวล